สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอ่ามารอบดึกนะคะก่อนนอน ใครยังไม่นอนเข้ามาดูไลฟ์กันค่ะ จะมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ ก็คือ ฝรั่งที่ ไปหาสาวไทยนะคะ ไปแชทกับสาวไทยเว็บอื่นก็มีค่ะเยอะแต่ว่า เท่าที่เราสังเกตนะคะ เว็บเนี้ยฝรั่งเข้ามาเยอะมากเข้ามาหา สาวไทยเข้ามาหาแฟนคนไทยเข้ามาแชทกับสาวไทยนะคะก็คือเว็บไทยคิวปิดนี่แหละ ไทยคิวปิดมันเป็นเว็บที่เขาเจาะจงมาเลยว่าในเว็บของเรามีแต่เฉพาะผู้หญิงไทย แล้วฝรั่งที่เขาเฉพาะเจาะจงว่าจะหาสาวไทย ก็จะเข้ามาในเว็บนี้นะคะ ไม่มีสาวเอเชียประเทศอื่น ก็มีแต่สาวไทย เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เข้าหรือว่าเข้าเว็บอื่นอยู่ลองกลับเข้ามาในเว็บไทยคิวปิดเพราะเว็บเนี่ยฝรั่งดีๆ มีคุณภาพเยอะมากนะมีคุณภาพเยอะมากนะคะตามประสบการณ์ของของตัวเองนะของสาวๆที่ เข้ามาปรึกษานะคะ แล้วก็สำเร็จไป บางคนพอเข้าเว็บแล้วนะคะเข้าเว็บนี้อ้าวสัก อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับใครหรือคุยก็มีแต่คนไม่ดีใช่ไหมเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาการเป็นแบบนี้ค่ะคุณจะไม่ได้ ไม่มีความอดทน คุณจะไม่ได้ เจอคนดีค่ะ ไปเว็บอื่นพอสักสองสามวันไม่มีอะไร คุณก็ไปไปเรื่อยๆเขาฟังใครพูดว่าเว็บไหนดีคุณก็ไปไปทั่วนะคะอ่าเพราะฉะนั้น เว็บนี้เข้าไปเลยไทยคิวปิดนะคะ คนดีเยอะมาก วันนี้จะมาเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ เกิดขึ้น นะคะ มันมีฝรั่งคนหนึ่งค่ะ เขา เจอรันใน ใน YouTube นะคะ ก็ในคลิปที่รันทำแบบนี้ค่ะ เขาเจอรันใน YouTube แล้วเขาก็ติดต่อมา เขาอยากจะให้รัน coaching เขารู้ไหมฝรั่งต้องการ coaching ด้วย <laughs> นี่เป็นอะไรที่แบบดีมากจริงๆ แล้วในเว็บไซต์ของรันนะคะรันก็มี อ่า coaching ให้สำหรับฝรั่งที่แบบต้องการมีแฟนคนไทย และไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยหรือผู้หญิงไทยเลย เขาสามารถเข้ามานะคะรันก็จะ อ่า อธิบายหรือว่า บอกเขาว่า การที่จะมีแฟนคนไทยมันต้องมีอะไรบ้างคุณสมบัติมันต้องรู้อะไรบ้าง วัฒนธรรมไทยผู้หญิงนิสัย การเป็นอยู่ครอบครัวทุกอย่างนะคะที่เขาไม่รู้บางทีคนฝรั่งนะคะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จะพูดเกี่ยวกับผู้หญิงไทยในทางลบ เพราะส่วนใหญ่ฝรั่งที่ อ่า เข้ามามาเจอไม่ดีเขาถึงเอาไปแชร์กันนะคนที่แบบว่าแชร์เรื่องดีๆน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปหาข้อมูลในนั้นน่ะเขาก็จะเจอแต่สิ่งลบๆเกี่ยวกับสาวไทย แต่ฝรั่งคนนี้เข้ามาค่ะเขาบอกว่า เขา อยู่ในเว็บไทยคิวปิดเขาเข้าไป อ่า ในเว็บไทยคิวปิดเพื่อจะหาแฟนคนไทย อันนี้แบบเขาจริงจังมากเลย เห็นไหมคะว่าผู้ชายจริงจังแบบนี้ก็มี จริงจังถึงขนาดมาต้องการให้เรา coaching ให้ว่า ฉันจะต้องทำยังไงเหรอถึงจะได้ผู้หญิงไทยที่ดี เห็นไหม แล้วเราก็คุยกันใช่ไหมทีนี้เขาก็มาปรึกษาก็คืออยากปรึกษาใครเลย ตอนนี้เขาคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงไม่ได้ภาษาเลย ไม่ได้ภาษาเลยแล้วก็เป็นผู้หญิงแบบบ้านบ้านนอกมีฟาร์มทำฟาร์ม คือเป็นผู้หญิงแบบทำไร่ทำสวนอยู่บ้านนอกเนี่ย แล้วเป็นผู้หญิงบ้านๆเขาบอกนั่นคือสเปคเขา เห็นไหมฝรั่งก็มีสเปคที่แบบเราอย่าไปกลัวว่าเราอ่าเป็นชาวนาเป็นอะไรเงี้ยเป็นชาวสวนอะไร มันมีฝรั่งที่สเปคแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะคิดเลยว่าฉันมีได้ ฉันเจอได้นะคะเขาก็เข้ามาถามค่ะเราจะบอกรายละเอียดไม่หมดนะเอาบอกแบบคร่าวๆว่าเขาจริงจังมาก และเขา big book ตั๋วแล้วก็อยากจะมาเจอผู้หญิงคนนี้มากเขาจริงจังมากเลย แล้วผู้หญิงไม่ได้ภาษาสักสักแอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่เรียนด้วย และไม่เรียนด้วย แล้วผู้ชายคนนี้ทำไงคะขวนขวายเรียนภาษาไทย เพื่อที่จะได้คุยกับผู้หญิงคนนี้ได้ ทีนี้เขามาถามอ่ะ คือผู้หญิงที่เขาคุยอ่ะ แล้วเขาคุยคนเดียวนะเขาไม่คุยคนอื่นเลย แล้วเขาบอกเขาจริงจังมาก เขาอยากจะมาเจอแล้วเขาก็นัดมาเจอแล้วเนี่ย กลางเดือนหน้า อ่าเขาก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยเขาก็ปรึกษาผู้หญิงคนนี้เขาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเขาคิดยังไงแล้วเขาจริงจังกับฉันไหม แล้วอายุที่ห่างกันมาก ๆ เธอคิดว่าเป็นยังไง เธอคิดว่ามันจะ work ไหมอะไรเงี้ยรันก็ตอบไปตามประสบการณ์ที่รันมีใช่ไหมรันก็ตอบไปรันก็บอกอายุมากอ่ะ มันไม่ใช่จริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่ว่าอายุมากยี่สิบปีต่างกันเงี้ย มันไม่ใช่ว่าไม่ work เลยนะ work ก็มีคู่ที่ work ก็มีค่ะ ก็มีเยอะ แต่คู่ที่ไม่ work ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า work หรือไม่ work ก็ไม่ได้ มันอยู่ที่เคสแต่ละเคส แล้วเขาก็แบบถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ชอบเธอจริง ๆ เขาต้องขวนขวายเรียนภาษาด้วย ไม่ใช่ว่าให้เธอพยายามเรียนอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาจะไม่เรียนอะไรเลยอย่างนี้มันก็ไม่ work นะคะ เพราะรันบอกว่าการความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนี่คือการต้องสื่อสารกันได้ ถ้ามันจะโอเค ตอนนี้เขาโอเคมากคือดูแล้วเขา in love มากเลยกับผู้หญิงคนนี้ แต่ถ้านานๆไปเนี่ย แรกๆมัน in love ไงมันก็มันก็โอเคหมดแล้วดูสวยงามดูน่ารักไปหมดเลย แต่ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันถึงขั้นไปแต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเริ่มแล้วค่ะ มันจะเริ่มอึดอัดรู้สึกเครียดรู้สึก มันทำอะไรไม่ได้คืออยากพูดอะไรก็พูดไม่ได้พูดไปเขาก็ไม่เข้าใจทางผู้หญิงมันยังอยากพูดจังเลย อยากจะโกนออกไปจังเลยอยากพูดแบบนี้ แต่พูดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจมันอึดอัดมาก frustrating เลยค่ะ หรือว่า frustrated ก็ รันก็บอกว่าใหม่ๆแรกๆถ้าถ้าแรกๆไม่ได้ภาษาก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่าพอสมมุติว่าคุณไปเจอกันแล้วคุณชอบกันจริงๆ เคมีตรงกันจริงๆคุณอยากจะสานความสัมพันธ์ถึงขั้น uh, long term relationship หรือถึงขั้นแต่งงานกันเนี่ยผู้หญิงต้อง take action ด้วย ต้อง take action ด้วยก็คือต้องเฮ้ยฉันไม่ได้แล้วฉันเรียน ฟังเขาไม่รู้เลยแล้วผู้ชาย บอกตรง เขาจะ ถึงเขาจะได้ภาษาไทยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณภาพแล้วคุณต้องมีคุณภาพด้วยถ้าคุณอยากอยากเจอผู้ชายที่มีคุณภาพผู้ชายคนนี้มีคุณภาพมากเลยนะคะแบบดูแล้วฐานะดีการศึกษาดีมารยาทดีให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็จริงจังไม่ได้มาหลอกไม่ต้องมาไม่ได้มาต้องการหลอกผู้หญิงเลยแต่ที่เขากังวลคืออายุที่ห่างกันยี่สิบปีแล้วก็ผู้หญิงไม่ได้ภาษาเลย เขาเลยบอกว่าฉันก็พยายามแต่ รันก็เลยแนะนำเขาไปว่า อ่าถ้าเกิดจะไปบอกว่าเธอไปเรียนภาษาสิมันก็อาจจะ คือผู้หญิงอะมันต้องคิดก่อนแล้วว่าการจะมีแฟนฝรั่งอะมันต้องได้ภาษาไงแต่แต่เขาไม่ได้เลยและเขาไม่เรียนเลยเนี่ย เราถึงบอกว่ามันจะไม่มันจะไม่มีผลดีใน อนาคตในระยะสั้นๆมันดูโอเคอยู่ เพราะมันกำลัง in love กัน ฉันก็เลยบอกเธอก็สอนภาษาอังกฤษเขาวันละคำก็ได้ ไม่ได้ไม่อยากจะบอกให้เขาไปเรียนตรงๆกลัวเขาเครียดกลัวเขาเครียด <laughs> เพราะ เขาไม่ได้อะไรเลยใช้แปลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไอ้ก็เลยแนะนำเขาคือเราเราเราคุยกับเขาเรารู้แล้วว่าผู้ชายแบบ แบบ in love กับเขามากคือชอบมากๆคือทำคืออยากทำทุกอย่างให้ผู้หญิงแบบ ไม่ให้ผู้หญิงแบบ รู้สึกว่ากดดันว่าเขาไม่ได้ภาษาอะไรเงี้ยก็ไม่อยากทำให้ผู้หญิงเครียดเขาบอกก็ไม่อยากทำไม่อยากเหมือน push เหมือนเหมือนไปกดดันว่าเธอต้องเรียนนะเธอต้องเรียนนะอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวฉันเรียนภาษาไทยเอง <laughs> สรุปแล้ว อ่ารันก็เลยแนะนำเขาเลยคือเราดูดูทรงแล้วอ่ะผู้ชายแบบ กลัวผู้หญิงจะแบบรู้สึกกดดันที่ไม่ได้ภาษา แล้วผู้ชายไปบอกว่าไปเรียนภาษาสิ สรุปแล้วรันก็เลยแนะนำเขาไปว่าเธอก็เธอก็สอนภาษาเขาสิวันละคำก็ได้แล้วเธอสังเกต action ของเขาว่าเขาชอบเรียนไหมเขาอยากเรียนไหมเขาเขาต้องการจะเรียนรู้ไหมว่า วันนี้สอนเขาไปคำคำแรกคำว่าน่ารักอะคำว่าน่ารักเนี่ยเธอรู้ภาษาไทยใช่ไหมว่าน่ารักแปลว่าอะไรเธอก็บอกเขาสิว่า คำเนี้ย สวัสดีค่ะคุณการสิพัฒน์ คำเนี้ยภาษาอังกฤษอะ มันพูดว่าอะไรอะ cute you are so cute คุณน่ารักจังเลยอ่ะแล้วก็แนะนำเข้าไปคุณก็ไปสอนเขาวันละคำวันละประโยคแบบเนี้ย กว่าก่อนที่คุณจะมาเจอ เขาก็ต้องได้แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะ จำไว้นะผู้หญิงเราเวลาเราอยากจะมีแฟนฝรั่งอยากจะสั่งอยากจะคุยกับเขารู้เรื่องเราอย่า เราอย่ารอให้เขาไปเรียนภาษาไทยแล้วฉันจะไม่เรียนอะไรเราต้องเราต้อง รู้แล้ว คำศัพท์ นิดๆหน่อยๆเริ่มแล้วเรียนวันละคำก็ได้ อย่างน้อยวันละคำแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ อ่าถ้าคุณเจอคนที่ดีจริงๆคุณจะไม่เสียเข้าไปหรือว่าความสัมพันธ์คุณจะยั่งยืน นะคะ อ้าวเราก็บอกเขาไปแบบนั้นเขาก็บอกเอ้ย good idea เดี๋ยวฉันจะไปบอกเขาแล้วเขาก็ไปพูดจริงๆตามที่รันบอกแล้วเขาก็ส่งแชทมาให้ดูนี่เขาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ อ่า คือตามที่อ่านแชทที่เขาคุยกับผู้หญิงดูดูแล้วผู้หญิงไม่กระตือรือร้นเรื่องภาษาเลยคือดูเหมือนขี้เกียจเรียนอะ ดูเหมือนประมาณนั้นอะอ่าเขาจะไปเจอกันกลางเดือนหน้าแล้วเขาบอกว่า อ่า ยังไงเดี๋ยวเขาจะจะมาบอกให้ฟังแล้วก็ เขาก็เลยถามว่าเวลาเราไปเจอ ผู้หญิงเนี่ย แล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาถามด้วยนะดูสิผู้ชายเขาใส่ใจขนาดไหนเขาถามว่า มันโอเคไหมที่เขาจะไปนอนห้องเดียวกับฉันหรือว่า หรือว่าฉันต้องทำยังไงเขาถามแบบนี้ด้วยดูสิฝรั่งดีๆนะก็คิดแบบนี้ด้วยแล้วก็เลยบอกว่าอันนี้ฉันตอบเธอไม่ได้หรอกเธอต้องถามเขาว่าเธอต้องถามเขาก่อนดูดูเชิงผู้หญิงก่อนต้องถามเขาว่าเวลาเพราะว่าเขามาแล้วก็ plan ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันเวลาไปเที่ยวแล้วเนี่ยอ่าเมื่อก่อนเจอฝรั่งวิ่งหนีตอนนี้วิ่งเข้าใส่ <laughs> ดีมากค่ะต้องวิ่งเข้าใส่เพราะว่าเราจะได้ฝึกภาษาเนาะฝรั่งเขารันก็เลยบอกให้ไปถามว่า เขา plan ไปเที่ยวกันสมมุติไปเที่ยวเชียงใหม่กระบี่กรุงเทพเพราะผู้หญิงอยู่แถบอีสานใช่ไหม เขาก็ต้องบินไปเจอกันแล้วก็พากันไปเที่ยวใช่ไหมเห็นเขาวางแผนกันอย่างนั้นนะ ทีนี้การไปเที่ยวเขาก็ถามอีกเขาเขาแบบละเอียดละออมากเลยผู้ชายคนนี้ถามว่าแล้วเขาจะโอเคไหมที่จะไปนอนห้องเดียวกับฉันเวลาไปพักห้องเดียวกับฉันเวลาไปเที่ยวกัน รันก็เลยบอกว่าอันนี้ฉันบอกเธอไม่ได้ว่าจะต้องไป พักกันด้วยกันแล้วบอกเธอต้องใช้คำพูดถามเขาว่า เวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยเธอจะโอเคไหมที่ จะมานอนพักห้องเดียวกับฉันหรือว่าเธอ อยากจะพักห้องเดียวต่างหาก ถามเขาไปแบบนี้รันบอกฝรั่งคนนี้ว่าไปถามเขาไปแบบนี้เขาก็ ไปถาม เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปถาม เออกู๊ดไอเดียต้องถามสิเพราะว่าผู้หญิงต้องเป็นคนตัดสินใจค่ะว่า เราฝรั่งเป็นผู้ชายที่ดีเราต้องให้เกียรติผู้หญิงว่าเอ้ยเวลาเราไปเที่ยวกันนี่เราเธอจะไปพักกับฉันไหมหรือว่าเธอยังไม่ โอเคเธอยังไอ้นี่อยู่เธออยากจะพักห้องคนเดียวก็บอกฉันได้นะ เห็นไหม นี่คือฝรั่งที่มีคุณภาพมากเลยอ่ะฝรั่งที่ดีมากเลยอ่ะ เขาก็ไปถาม เขาก็ไปถามผู้หญิงก็บอก เห็นไหมคำที่รัน รันทำคลิปไปวันก่อนรันบอกว่าผู้หญิงเราอยากเป็นคุณเป็นคุณภาพต้องเป็นตัวของตัวเอง อย่าทุกอย่าง up to you แต่ผู้หญิงคนนี้รันบอกเลยคือเขาก็ไม่มีประสบการณ์ในการเดทฝรั่งแหละ แต่ว่า คำตอบที่ตอบมาเขาบอกว่า up to you เห็นไหม up to you เนี่ยมันไม่ work นะ <laughs> บอกแล้วว่า ทีนี้ ฝรั่งคนนี้คือคุยกับเขาจนรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เลยเขาจะแล้วแต่คุณ คุณเห็นชอบก็เห็นชอบคุณแล้วแต่คุณคุณว่าดีก็ว่าดีละแล้วเขาบอกว่าเขาส่งลิงก์โรงแรมหรือว่าที่เที่ยวที่ไปที่จะไปเที่ยวหรือว่าที่ไปพักให้ผู้หญิงเลือกว่าเธออยากไปที่ไหนเหรอ เนี่ย ลิงก์ ไปเที่ยวเชียงใหม่เธอจะไปเที่ยวดูช้างขี่ช้างล่องแพหรือเธอไปเที่ยว สะพานข้ามแม่น้ำแควเธอไปเที่ยวพัทยาดู อะไรสี่ภาคโน่นนี่นั่น รันก็ส่งลิงก์ไปให้เขาอะเอาไปถามผู้หญิงดูเขาชอบอันไหนแล้วให้เขาเลือกแล้วเธอก็พาเขาไป ฝรั่งก็ทำค่ะทำเสร็จก็ผู้หญิงบอกว่า เธอเห็นด้วยเธอเห็นยังไงฉันก็เห็นตามเธอพูดอย่างนี้เลยรันก็ฟังมันนึกโอ้ผู้หญิงคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแต่ว่ารันพูดอะไรไม่ได้ แต่ว่าเพราะผู้หญิงคนนี้เราไม่รู้จักกันและเขาไม่ได้เป็นแบบ มาเข้าแบบไปติดตามเราไงแล้วคนนู้นคนนี้สายฝอเขาเขาก็จะบอกว่าแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ up to you up to you อย่างเดียวเลย ทีนี้ รันก็มานั่งนึกหรือว่า เธออยากให้เขาติดต่อฉัน ไหมแล้วฉันจะสอนเขาเองว่าว่าเขาควรจะทำยังไง อะไรเขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าไม่ไม่อยากให้แบบเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวจะเขาจะกดดันอย่างง้นอย่างนี้แบบแคร์ผู้หญิงคนนี้มากเลย อ่าสรุปแล้ว อ่าสิ่งที่รันบอกไปใช่ไหมเออให้ส่งไปให้เขาเลือก ถ้าส่งไปสามสามอย่างเขาบอกว่าแล้วแต่คุณอีกอ่ะแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ เพราะว่าการที่พูด up to you ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ น่าเบื่อนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะจริงๆเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเมื่อเห็นภาพเนี่ยสามภาพเนี่ยจิตเรามันจะบอกโอ้ยนี่สวยจังเลยนี่สวยตรงไหนอยากอยากไปดู แต่ไม่กล้าพูดค่ะ แล้วแต่คุณละกัน นี่เขาอุตส่าห์ส่งลิงก์ส่งภาพไปให้เลือกนะ โรงแรมเหมือนกันอ่าโรงแรมเหมือนกันเธอว่าที่ไหนดีเขาก็เข้าไปดูในเน็ตก็ส่งไป แล้วแต่คุณอีกค่ะคำตอบมาก็แล้วแต่คุณทั้งนั้นเลย หลังก็มานึกเออ แบบนี้ <laughs> มันต้องเข้ากลุ่มเรา <laughs> เราจะสอน เพิ่งจากนั้นผู้ชายเขาน่ารักเขาน่ารักมากค่ะผู้ชายน่ารักมากเลยแล้วเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะหน้าตาดีอายุเยอะแต่หน้าตาดีแหละ หน้าตาดีเลยแหละคือเขายังมีทรงเขาความหน้าตาดีสมัยหนุ่มๆอยู่มองออกนะคะแล้วก็สุภาพมากเลย สุภาพมากเลยนะคะ เข้าถึงขนาดมองหาโค้ดอะว่า ฉันจะทำยังไงให้ฉันสำเร็จในความรัก ในครั้งนี้ดูสิว่าเขาจริงจังแค่ไหนเพราะนั้นเนี่ยค่ะเรื่องนี้เราจะต้องรอดูต่อไปเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมารายงานรันเป็นระยะระยะ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงฉันจะ อ่ามาถามเธอใหม่นะเดี๋ยวยังไงฉันจะมาเล่าให้ฟังว่าไปเจอกันแล้วเป็นยังไงแล้วสิ่งที่รันบอกเขาว่า สิ่งที่เขาควรจะทำใช่ไหมมาเจอผู้หญิงครั้งแรกอะผู้หญิงเราทุกคนค่ะเวลาฝรั่งมาหาเจอครั้งแรกเดทครั้งแรกนะคะ เราก็จะ อ่าเขาฝรั่งที่เขาแบบรู้รู้งานเนี่ยฝรั่งที่เขาแบบรู้รู้การเดทใช่ไหมแต่ฝรั่งทุกคนไม่เหมือนกันว่าทุกคนรู้ว่าทุกคนรู้ไม่ได้บางคนก็ไม่รู้ว่าควรจะไปเจอผู้หญิงแล้วควรจะเอาอะไรติดไม้ติดมือไปใช่ไหม